ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่แปลงเล็ก นะครับเนื้อที่1ไร่2งานนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านหน้าที่บัตรมองถ่ายไปตอนนี้นะครับเป็นโชว์รูม ของนิสสันนะครับโชว์รูมนิสสัน นะครับแล้วก็ ถ้าเรามองตรงไปนะครับเลยโชว์รูมนิสสันนี้ไปก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินบุรี นะครับ ถนนที่บัตรถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับเป็นถนนหมายเลข304ทางหลวงแผ่นดิน นะครับ ถ้าเราหันหน้าไปอย่างนี้นะครับถ้าเรา ออกไปหน้าถนนถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปที่นครราชสีมา นะครับไป ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ถ้าเนี่ยนะครับถ้าเราออกไปเนี่ยนะครับถ้าเราเลี้ยวขวานะครับ จะไปสี่แยกกบินนะครับจากตรงนี้ไปสี่แยกกบิน2กิโลกว่าๆนะครับ แล้วก็จะเป็นสี่แยกนะครับสี่แยกกบินบุรีเนี่ยถ้าเราไปถึงสี่แยกกบินบุรีเลี้ยวซ้ายก็จะไป ปราจีนบุรีนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปสระแก้วถ้าตรงไปก็จะไปนครราชสีมานะครับ ถ้าเราออกจากแปลงตรงนี้ไปถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเราก็จะไปที่ ฉะเชิงเทรานะครับไปอำเภอพนมสารคามแล้วก็ไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไปบางปะกงชลบุรีนะครับ ถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนหมายเลข304นะครับทางหลวงแผ่นดิน ตอนนี้บัตรอยู่หลังตลาด ตรงนี้นะครับเขาเรียกตลาดไทยประคองนะครับ นี่เลยนะครับตลาดใหญ่เลยนะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็ กำลังที่จะเปิด ทำเป็นตลาดนะครับเนี่ยที่ถมไว้นะครับ นี่เลยนะครับ ที่ถมไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับจะทำเป็นตลาดทั้งหมดเลยนะครับที่ดินที่ต้องการจะขายจะอยู่หลังตลาดนะครับ เราจะเข้าตามถนน เข้าจากถนนหมายเลข304นะครับเข้ามาเนี่ยนะครับเข้ามาตรงเนี้ยแล้วก็เลี้ยวตามถนน ลาดยางนะครับถนนหลวงนะครับถนนเส้นนี้จะตัดเข้าไปที่ อบต.ย่ารีนะครับแล้วก็ไปทะลุถนน359ไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็ออกไปถนน33สุวรรณสอนได้ด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้ นะครับเนี่ยนะครับ แล้วเราจะเลี้ยวลงจากถนนลาดยางลงมานะครับ ลงมาจากถนนลาดยางลงมาถึงแปลงตรงนี้ประมาณ150เมตร นะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับจะติดกับ เพื่อนบ้านเลยนะครับจะติดกับเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับนี่นะครับ ขอบเขตจะติดกับแนวรั้วตรงนี้เลยนะครับ ติดแนวรั้วตรงนี้ แล้วก็จะยาว กว้างนะครับกว้างมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ มาถึงเสาต้นนี้นะครับหน้ากว้างประมาณ40 เมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับรูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับ นี่นะครับคือแปลงที่จะขายนะครับติดกับเพื่อนบ้านนะครับอันนี้เขาก็มาสร้างบ้านอยู่กันนะครับแล้วก็เป็น อยู่ในโซนตลาดด้วยนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่วงสี ส้มๆไว้นะครับอันนี้เป็นถนนหมายเลข304นะครับทางหลวงแผ่นดิน นะครับเราก็เลี้ยวจากถนนหมายเลข304เข้ามาตามทางหลวงเนี่ยนะครับทางหลวงชนบท นะครับทางหลวงปจชนบทกบินทร์บุรีนะครับ จากถนนหมายเลข304เข้ามาประมาณ150เมตร นะครับประมาณ150เมตรแล้วเราก็ เลี้ยวจากถนน หลวงเนี่ยนะครับเลี้ยวเข้ามาอีกประมาณ150เมตร นะครับเนื้อที่1ไร่2งานนะครับ แปลงนี้เป็นของข้างเคียงนะครับอันนี้แปลงละ1ไร่นะครับอันนี้มีบ้านนะครับมีบ้านอยู่นะครับ อันนี้คือที่ต้องการจะขายรูป หน้ากว้างประมาณ40เมตรนะครับ โฉนดจะระบุติดทางนะครับทั้งด้านหลังด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับติดกับขอบเขตของแนวตลาดนะครับแนวตลาดจะ ตั้งแต่ถนนเส้นนี้นะครับยาวมาถึงติดกับโชว์รูมของนิสสันเลย นะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นขอบเขตของตลาดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ของชาวบ้านนะครับเนี่ยนะครับเขาก็อยู่กันแล้วก็อยู่ในโซนตลาด นะครับ1ไร่2งานนะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างโรงพยาบาลกบินบุรีประมาณสัก500 เมตร นะครับห่างโรงพยาบาลกบินบุรี500 เมตร แล้วก็ห่างที่ทำการอำเภอกบินบุรีนะครับ ที่ทำการอำเภอกบินบุรีจะอยู่ด้าน ทิศตะวันตกตลาดลงไปนะครับ ลงไปออกจากหน้าตลาดไปประมาณสัก600 เมตรก็จะเป็น อำเภอนะครับตัวที่ทำการอำเภอกบินบุรีนะครับแล้วก็ พอตรงข้ามกับอำเภอก็จะเป็นโรงพักกบินบุรี เป็นศาลกบินบุรีนะครับ นี่นะครับอยู่ในโซนตลาดเลยนะครับ ทางเส้นนี้นะครับ กันไว้ประมาณ6 เมตรนะครับทางเส้นนี้นะครับจากถนนลาดยางลงมาเนี่ยประมาณ6 เมตร นะครับ แต่พื้นที่ของตลาดเนี่ยนะครับเขาถมไว้ค่อนข้างจะสูง นะครับถมไว้ค่อนข้างจะสูง แต่ที่ของเราไม่ได้ต่ำนะครับก็เป็นที่โคกเสมอนะครับแต่ทางตลาดเขาถมขึ้น นะครับ นี่เลยนะครับ เราจะอยู่ด้านหลัง ตลาดนะครับแล้วก็ ข้างเคียงเขาก็เป็นระดับเดียวกับเรานะครับไม่ได้ถมนะครับ แต่ของตลาดเขาถมขึ้นเราสามารถที่จะ ทางเนี่ยนะครับตั้งแต่แนวรั้วมาถึงกับแนวที่ถมไว้เนี่ยประมาณ 6 เมตรได้เลย6 เมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ สามารถเทคอนกรีตเข้ามาได้ นะครับ แล้วทางเส้นนี้เป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่สุดด้วยนะครับ ทางเส้นนี้ก็จะไปทะลุออก ที่โรงพยาบาลกบินได้ด้วยนะครับ ขอบเขตตั้งแต่แนวเสานะครับ กันมาถึงฝั่งนี้ประมาณสัก6 เมตร นะครับ ประมาณ6 เมตร เป็นที่โคกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นที่โคกแบบนี้ นะครับ เนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะครับ นี่นะครับน่าจะมาถึงหลักนี้ นี่นะครับ ตั้งแต่หลักปูนหลักนี้นะครับยาวไปติดกับแนวรั้วของเพื่อนบ้านนะครับน่าจะอยู่ประมาณ40 เมตร นะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับตามส่วน นะครับลึกยาวเข้าไปก็แค่สุดต้นยูคาก็น่าจะประมาณสัก 50-60 เมตรนะครับประมาณนั้น นะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ในโซนตลาดอย่างเงี้ยนะครับ ทางเจ้าของตั้งราคาขายไว้นะครับ ตารางวาละเขาไม่ได้เขาตั้งราคาไว้นะครับ งานละ 300,000 บาทนะครับ6 งานก็ 1.8 ล้านนะครับก็คือเนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะครับขาย 1,800,000 บาทนะครับราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นี่เลยนะครับอยู่ ติดกับ โชว์รูมอย่างนี้แล้วทางสาธารณะด้านหน้าและหลังนะครับแล้วตรงที่มองเห็น ก็เป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ เข้าจากถนนหมายเลข304เข้ามาแค่ รวมๆแล้วจากถนนเข้ามาก็ประมาณ300กว่าเมตร300 เมตรเท่านั้นเองนะครับ และพื้นที่ตรงนี้นะครับไปสี่แยกกบินทร์บุรี2 กิโลครึ่งนะครับ สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ2 กิโลครึ่ง ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทาง153 กิโลเท่านั้น คุณท่านใดนะครับที่ต้องการซื้อที่ อยู่ในโซนตลาดอย่างเงี้ยนะครับ ทางตรงเนี้ย ขยายได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขากันแนวทางไว้เนี่ยประมาณ6 เมตรเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่โคกนะครับตอนนี้ปลูกยูคาไว้ก็ สามารถมาซื้อแล้วก็ตัดยูคาออกไปได้เลยนะครับ เป็นที่ลูกรังอย่างนี้นะครับเป็นที่โคกอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้ ต่ำนะครับเป็นที่โคกนะครับแต่ ทางตลาดเขาถมดินขึ้นนะครับจะสูงกว่าเรา เราก็สามารถถมขึ้นอีกประมาณสัก50 เซนถึง1 เมตร ได้เลยนะครับหรือว่าเรา ถมขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็จะ สวยๆเลยนะครับแล้วก็ แนวทางก็วางท่อไปนะครับ น้ำก็จะผ่านนะครับไม่มีการ ตรงเนี้ยนะครับระดับ เนี่ยนะครับระดับเพื่อนบ้านนี่ก็ระดับเดียวกับเรานะครับเขาไม่ได้ถมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นที่โคกสูง นะครับเป็นที่โคกสูงเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เสมอกับหลังคาเพื่อนบ้านด้านหลังเลยนะครับเราอยู่ที่สูงมากเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนตลาดด้วยราคา 1,800,000 บาทราคานี้ยังลดหย่อนได้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต153 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ130 กิโลเท่านั้น นะครับสนามบินสุวรรณภูมิ130 กิโล นะครับ ชลบุรี114 กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับ114 กิโล นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรานี่89 กิโลนะครับ89 กิโลนะครับ ก็ตีระยะทางไปเลยนะครับ90 กิโลนะครับไม่ไกลเลยนะครับขี่รถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับไม่ได้ติดจำนองจำนำอะไร นะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ อยู่ในโซนตลาดห่างถนนหมายเลข304แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ห่างโรงพยาบาลกบินประมาณ500 เมตร ห่างที่ทำการอำเภอกบินนะครับประมาณ รวมๆ1 กิโลนะครับประมาณนั้นนะครับโรงพักกบินบุรีศาลกบินบุรีนะครับ ประมาณ1 กิโลเช่นกันนะครับ เป็นที่โคกอย่างนี้เลยนะครับโคกสวยๆเลย ระดับเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้ถมนะครับเนี่ยระดับเดียวกับเรานะครับ เราก็สามารถที่จะถมได้นะครับหรือไม่ถมก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ ทางเส้นนี้ก็ ถ้าเทคอนกรีตเข้ามาราคาก็จะยิ่งโดดขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน ตรงข้ามกันไปนะครับตรงข้ามกับ ตลาดเข้าไปก็จะเป็นทางแยกนะครับเข้าตลาดกบินบุรี ที่ฝั่งนู้นราคาไร่ละ 4-5 ล้านนะครับ นู่นที่ฝั่งด้านนู้นนะครับที่มีโครงการบ้านขึ้นเยอะๆนะครับ ไร่ละ 4-5 ล้านเลยนะครับแต่ตรงเนี้ย ตกไร่ละประมาณล้านกว่าบาทนิดๆนะครับ เนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะครับขายอยู่ที่ 1,800,000 บาท นะครับก็ตกงานละ 300,000นะครับราคานี้ก็ยังมาต่อรองลดหย่อนกับเจ้าของได้เลยนะครับ นี่นะครับพื้นที่ข้างเคียงนะครับก็ไม่ได้ถมเลย นะครับก็ระดับเดียวกันนะครับไม่ได้ถมเลยครับ เขาก็มาอยู่แล้วของเราก็ติดกับแนวรั้วของเขาด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เข้าจากถนนลาดยางมา150 เมตรแล้วก็เข้าจากถนน ทางหลวงแผ่นดินมาประมาณ150 เมตรเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบ ที่ดินนะครับ1 ไร่ 2 งาน อยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี อยู่ตรงตลาดไทยประคองนะครับ อยู่หลังตลาดเลยนะครับตรงนี้ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ